โอ้ยพี่พีทอย่าพึ่งได้ไหมผมมันยุ่ง
เดี๋ยวเขาพัดให้
พี่พีทไม่เอา
ทำไมหนูไม่อ้อนไม่หวานเหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะ
พี่พีท
ค่ะ
อากาศก็ร้อนอารมณ์ก็สวิงแล้วช่วงเนี้ยคือหนูไม่ได้กินของหวานนึกออกป่ะแล้วมันแบบมันคือมันกุว่าแล้วมันหงุดหงิ
อุ้ย
ด
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีตัวช่วยปรับความหวานในตัวหนูภายในเจ็ดวัน
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ขอเลยได้ไหมอ่ะ
นี่ค่ะ
เฮ้ย ดัชมิลดีไลท์ชวนลดหวานเจ็ดวันติด
ปรับลิ้นเปลี่ยนรสด้วยการดื่มวันละหนึ่งขวดค่ะ
หุย
เวลาอยากกินของหวานก็กินได้นะแค่มาลองปรับนิสัยให้เลือกทานแบบหวานน้อยลงดูแลตัวเองให้มากขึ้นด้วยการดื่มดีไลท์ได้ประโยชน์จากจุลินทรีย์โปรไบโอติกอิมูลัสแบบเต็มๆด้วยนะหวานน้อยไม่อ้วนดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
เอาขวดที่หนึ่งมาก่อนเลย อุ้ยออกมาแล้ว
ลิ้นโมโห
นี่ไง เขาเขียนไว้ด้วยว่าลิ้นโมโห โดนลดความหวานที่เคยชิน นมเปรี้ยวดีไลท์หวานน้อยมากเพราะมีน้ำตาลเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หวานจากหญ้าหวานธรรมชาติอร่อยไขมันก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมยังไม่มีคอเลสเตอรอลมีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติช่วยปรับสมดุลลำไส้กระตุ้นการย่อยอาหารมาปรับนิสัยติดหวานให้น้อยลงและจะรู้สึกถึงสุขภาพที่เปลี่ยนไป บุมขอท้าให้ทุกคนมาปรับสภาพลิ้นด้วยการดื่มดีไลท์ด้วยกันเจ็ดวันติด ถึงหนูจะหวานน้อยอ่ะ หนูก็รักนะ